ดูเบื้องหลังนะครับดูเบื้องหลัง สวัสดีครับอยู่กับผมอั๋นซ่าไทยแลนด์นะครับแล้ววันนี้นะครับ ไปเที่ยวกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็ทริปที่เราไปนะครับเหมือนคราวที่แล้วกระบี่นะฮะเราทำไปกระบี่ด้วยตั๋วเครื่องบิน200 บาทนะฮะวันนี้เราจะไปเชียงใหม่ด้วยตั๋ว300 บาทนี่เราไม่ได้ไปเอเชียเหมือนแต่ก่อนนะครับวันนี้เราไปเวียดเจ็ตกันนี่ธุรการโจ้นะฮะจัดการมาให้นะครับเราก็ไปด้วยกันทั้งหมด5คนเซตเดิมเลยนะฮะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวเราจะชี้แจงให้ตอนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับจะสนุกขนาดไหนก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางประมาณชั่วโมงพี่โจก็ไปเอารถมาเรียบร้อยแล้วครับเป็น Toyota Cross นะครับ ไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้โปรแกรมแน่น ยังไม่ได้ไปที่พักก็คือไปเที่ยวกันก่อนเลยนะฮะ
แน่นมากไว้ถึงที่พักเลย
<laughs> ผมไม่เคยกินข้าวซอยมาก่อนนะฮะนี่เพื่อน
ก็มาในซอยเนี่ยเข้าซอยมา
ๆจริงป่ะข้าวซอยเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลี้ยวซ้าย
แหม
เฮ้ยอร่อยอร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวแกงอ่ะ เออเหมือนก๋วยเตี๋ยวแกง
ก็จะมีความรู้สึกเหมือนแกงอิสลามเนาะใช่ไหมคล้ายๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ม่อนแจ่มนะอยู่ที่สถานที่เล่นโปงแยงนะครับ มีชื่อว่าโปงแยง Jungle Coaster and Adventure Park นะครับก็มีเครื่องเล่นหลายอย่างเลย นะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Jungle Coaster นะครับ
ข้างหน้าเสียวกว่าข้างหลังครับผม
อ่ะ เอ้าเหรอครับ
ใช่
นี่ไง
ลูกค้าต้องดันไป
ไปอย่างนี้คือไปข้างหน้า
ข้างหน้าแล้วก็ ลดความเร็วก็คือแค่ชะลอไป
ก็คือถอยหลังเบรกโอเค
ใช่ครับผมถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรมันจะจอด
ยี่อย่างเดียวด้วย
ห้ามหยุดเขาบอกห้ามหยุด
อุ้ย
อุ้ย
มันแรงอ่ะ ลดความเร็วทำไมลดความเร็ว
อุ้ยแรงว่ะ
อุ้ยเดี๋ยว
จบแล้วนะครับ
นะคะ
170 บาทต่อหัวนะครับก็
เราจะขึ้นคนเดียวหรือว่าสองคนก็ได้
ผมบอกเลยว่ามันเสียวมากผมไม่ไหวอ่ะผมก็เลยต้องเบรกบ้างอะไรเงี้ย
อุ้ย มันแทบจะพุ่งลงไปเลย
แต่ความจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเราปล่อยเลยนะมันจะเร็วมากนะฮะแล้วมันก็น่ากลัวด้วยครับแต่ตอนนี้ก็จบแล้ว
หนึ่งแลนด์มาร์คที่เราต้องมา
มันเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่พวกเราจะต้องมาก็ได้แล้วนะฮะ นี้เราก็อยู่ที่พักของเราแล้วนะครับชื่อที่พักก็คือ Memory นะครับบ้านลักษณะก็จะเป็น หลังๆอย่างนี้นะครับเราอยู่หลังนี้อันนี้หลังของอาร์มนะครับแล้วก็หลังของพี่โจนะครับ มันให้ feel เหมือนอยู่ภูทับเบิกนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ในความรู้สึกของผมนะก็คล้ายๆกันม่อนแจ่มนะครับ ตอนนี้เราก็มาปาร์ตี้กันเล็กๆนะครับก็เป็นปาร์ตี้หมูกระทะ ก็คือว่าเราจองห้องใช่ไหมโจ้เราก็ได้หมูกระทะชุดนี้ถ้าเกิน2ห้องเราจะได้หมูกระทะฟรี1ชุดนะ
ข้าวเช้าของโรงแรมจัดให้นะครับข้าวต้ม เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ไป ดอยอินทนนท์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ยิ่งยงสวนดอกไม้นะครับ
หนึ่งสองสาม
ห่างจากที่พักไม่ไกลครับ ขี่มา5 นาทีก็ถึงแล้วครับ แต่ค่อนข้างชันหน่อย ก็อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ ก็สวยดีนะฮะ50 บาทผมว่าคุ้มนะ แล้วตรงนู้นก็เป็นทะเลหมอกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราจะไป ดอยอินทนนท์กันนะฮะ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จนะครับ เราก็ต้องเดินทางจากม่อนแจ่มนะครับ ไปดอยอินทนนท์ใช้เวลา 2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เราจะมีค่าใช้จ่ายกันอยู่ที่คนละ 60 บาทนะครับ ก่อนที่จะเข้าเป้าหมายที่เราจะต้องไปกันนะครับ ก็คือน้ำตกแม่ยะนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมากนะครับ แต่การเดินทางเข้าไปที่น้ำตกนั้นนะครับ ก็มีระยะทางอยู่ประมาณเกือบกิโลเหมือนกันนะครับ ต้องเดินเท้าเข้าไปนะฮะ น้ำตกแม่ยะนะครับ เป็นน้ำตกที่กว้างประมาณ 80 เมตร สูงประมาณ 260 เมตรนะครับ ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเชียงใหม่เลย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่น้ำตกแม่ยะเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตกที่นี่นะฮะ ผมบอกเลยว่าผมเห็นแล้วผมก็ตะลึงนะ ไม่แพ้กับเกาะมาหยากระบี่ที่ผมไปเจอมาเลยนะฮะ ตอนเดินขึ้นมานะครับก็เกือบกิโลเหมือนกันนะฮะแต่พอได้เห็นแล้วก็หายเหนื่อย ชื่นใจนะนี่น้ำตกแม่ยะ นะครับอุทยาน แห่งชาติดอยอินทนนท์นะฮะ น้ำตกที่นี่นะฮะเป็นน้ำตกที่ ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่นะครับแล้วก็สวยติดอันดับประเทศเลยนะฮะก่อนที่ทีลอซูนะครับจะค้นพบนะครับที่เนี่ยเคยเป็นเบอร์หนึ่งของ เมืองไทยเลยนะฮะความสวย ก็เป็นครั้งแรกของผมในชีวิตนะครับที่เคยได้เห็นน้ำตกแบบนี้นะฮะเห็นแต่ในหนังนะครับนี่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะ ตอนนี้เราก็มาดูที่จุดชมวิวกันนะครับตรงนี้มันก็ <laughs> ไม่ค่อยเห็นอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนี้หมอก มันลงหนาเกินนะครับเพราะฝนมันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ที่ เขาเรียกว่าจุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับเป็นแลนด์มาร์คที่บอกว่าจุดเนี้ยคือจุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับ โอ้ยควันออกปากเลยเห็นไหม ฮ่าฮ่า ครับเรากำลังจะขึ้นไปสู่ที่จุดที่เขาว่าสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็แวะซื้อเสื้อกันฝนนะครับ60 บาท นะ อากาศเท่าไหร่
14 องศา
นะ
14 องศา
หนาวไหม
หนาว เอาดิ
หมอกหรือฝน
อุ้ยบอก
หมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยามนะครับจุดนี้ถือว่าสูงที่สุดนะครับในไทยแลนด์ของเราแล้ว
หลังจากนั้นนะครับเราก็ลงจากดอยอินทนนท์นะครับเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วเราก็มาพักที่โรงแรม B2 Riverside Premier นะครับ ก็เป็นโรงแรมเล็กๆครับแต่มีสระว่ายน้ำด้านหลังด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเก็บเสื้อผ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปกระโดดน้ำต่อเลย
อ้าว test 1 2 3เป็นไง ตอนนี้เราอยู่ในเมืองอากาศมันก็ไม่ต่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายอดดอยข้างบนหนาวนะครับแต่ตอนนี้ปกติแล้วครับเล่นน้ำได้
เราอยู่ที่คลองแม่ข่านะครับ ก็เป็นสถานที่แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เขาบูรณะให้เป็นแบบว่า ออกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็มีของขายตามข้างคลองนะครับ ก็เป็นทางเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็ให้ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่น หลังจากเดินเล่นที่คลองแม่ข่าเสร็จนะครับ เราก็มาหากินข้าวเย็นกันนะครับ มีร้านดังอยู่นะครับ ซึ่งชื่อร้านว่าสุกี้ช้างเผือกนะครับ เราก็มาที่เชียงใหม่สักครั้งนะครับ ก็เลยต้องมาลองนะครับ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็เป็นการรอคิวที่นานพอสมควรนะครับ ผมรอเกือบ 20 นาทีนะครับ ร้านนี้ รู้สึกว่าจะออกทีวีออกช่องหลายช่องนะครับ เป็นร้านดังของเชียงใหม่นะครับ พวกผมก็ได้สั่งมาริมลองรสชาติกัน ก็มีความอร่อยสมชื่อนะครับ ใช้ได้นะฮะ เช้านี้เราก็มาเที่ยวกันต่อนะครับ เรากำลังจะไปที่ประตูท่าแพนะครับ เมื่อเช้านะครับ เราก็ไปกินข้าวกันที่ โกเผือกนะครับ เป็นร้านอาหารเช้าของเชียงใหม่ที่มีชื่อเสียงนะครับ เราก็เลยไปลองชิมดูนะครับ เป็นก๋วยจั๊บยวนนะฮะ แล้วก็เป็นไข่ทรงเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ รสชาติก็ดีนะฮะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยที่ร้านนะครับ เราก็ได้ไปสัมผัสอาหารตรงนั้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินแล้วมีนก เดี๋ยวดูน้องแต้วดูน้องแต้ว นี่ ดูเบื้องหลังนะครับ ดูเบื้องหลัง
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
ตอนนี้ก็มาถึงดอยสุเทพแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าบรรยากาศฝนเหมือนจะตกนะฮะ เราอาจจะต้องขึ้นลิฟต์ไปเพราะว่า เพื่อ รวดเร็วนะฮะ
ขึ้นลิฟต์คนละ20 บาท
อืม
อันนี้อะไร
ก็ถ้าเกิดเป็นกางเกงขาสั้นก็ต้องใส่
อ๋อโดนใส่ผ้าถุง
ใช่
เฮ้ยแต่ก็สวยอ่ะ
<laughs> ก็เลือกลายมาดี
เมื่อสักครู่นะครับเราก็ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะ ที่มองเห็นทั้งเมืองเชียงใหม่เลยนี่ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับทริปเชียงใหม่ราคาประหยัดของผมนะครับมาเชียงใหม่ตั๋วเครื่องบิน300 บาทนะครับไปกันหลายที่เลยนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะกลับแล้วกำลังจะขึ้นเครื่องกินข้าวอะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปค่าใช้จ่ายให้นะครับว่าที่ผมมากันนะครับเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับก็ตั๋วเครื่องบิน300 บาทนะครับที่พักนะครับคืนแรกก็ 1,200 บาท ที่พักคืนที่2นะครับก็600 บาทนะครับส่วนค่ารถโตโยต้าคอร์สคันนี้นะครับก็ 1,200 บาทต่อวันนะครับ ก็เนี่ยครับทั้งหมดเรามาด้วยกัน5คนมันก็หารกันมันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะยังไงก็เดี๋ยวผมก็เที่ยวกันอีกอย่างเงี้ยนะครับราคาประหยัดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกับ AUNZA THAILAND แล้ววันนี้ผมลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปขึ้นเครื่องแล้วกลับบ้านกทมของเรานะครับโอเคเจอกันบ๊ายบาย